สวัสดีเพื่อนๆที่สั่งซื้อโดรนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโดรน Mini 3 Mini 4 Pro นะครับ และในอนาคตจะเป็น Mini 5 Pro นั่นเองครับ ตัวโดรนตัวนี้นะครับผมต้านลมดีนะครับ กรณีที่เราไปเที่ยวทะเลลมแรงๆนะครับ ลมที่แบบลมพัดตุ้มๆเลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะต้านลมได้ดีนะครับ ต้านลมได้ดีกว่าตัว Flip นะครับ ตัวใหม่ที่ออกมานะที่มีตัวครอบใบพัดนะครับ ตัว Neo ต้านลมสู้ไม่ได้นะครับปลิวตามลมเลยนะครับ กรณีที่เราไปเที่ยวเขาเที่ยวดอยนะครับหรือว่าลมทะเลนะครับ มันต้านลมไม่ดีนะ ในส่วนของการใช้งานโดรนนะครับ หลังจากที่เราสั่งซื้อยึดในใบเสร็จนะครับ เราต้องลงทะเบียนกสทช ภายใน 30 วัน ถ้าเกิดเราลงทะเบียนเกิน 30 วันโดนปรับ 5,000 บาทนะครับ อย่าลืมนะ ในส่วนของการทำประกันโดรนนะครับ ทักมา4ประกันโดรนก็ได้นะครับผมสามารถที่ทำประกันโดรนนะครับ บุคคลที่ 3 อยู่ที่วงเงิน 1 ล้านบาทนะครับ ย้ำว่าวงเงินบุคคลที่ 3 1 ล้านบาทนั่นเองครับ ในส่วนของกสทชนะครับ เพื่อนๆสั่งซื้อไปนะครับ จะได้แบบนี้เลยนะ อันนี้คือกสทช ไม่มีวันหมดอายุนะครับ ในส่วนของประกันนะครับ ต่อปีต่อปีนะเพื่อนๆซื้อปีนี้ปีหน้าซื้อใหม่นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนประกันรถเลย ตัวใบ CDAT นะครับ เพื่อนๆลงระบบเก่าเอาไว้นะครับ ยังไม่ได้หมดอายุสามารถพกพาติดตัวได้นะครับ ใบ CDAT มีอายุ 2 ปีนะเพื่อนๆใช้งาน 2 ปีแล้วนะครับ ในส่วนของปีที่ 3 ต้องไปยื่นขอใบอนุญาตใหม่นะครับ อย่าลืมนะ ระบบใหม่คือทำข้อสอบในระบบด้วยนะครับ ข้อสอบนะอย่าลืมนะครับ มันจะเป็นPDF ให้ดูรายละเอียด แล้วก็ทำข้อสอบกันด้วยอ่านกันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดระบบเก่าใช้จนครบ 2 ปี หมดใบนี้ก่อนค่อยไปทำนะครับ อันนี้ในส่วนของตัว 3 ใบสำคัญนะครับ อย่าลืมนะ สั่งซื้อนะครับต้องออกใบเสร็จนะครับ ออกใบเสร็จชื่อเราไปเลยนะครับ แล้วทำการลงทะเบียนภายใน 30 วันกสทชทำประกันโดรนและในส่วนของใบ CDAT นั่นเองครับผม ในส่วนของตัวโดรนแบบนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อไปนะครับ ตัวรีโมทนะครับจะมี 2 ประเภทนะครับผมเป็นแบบชุดซิงเกิลนะครับที่ไม่มีจอในตัวนะครับ เราสามารถที่จะเอามือถือนะครับโหลดแอป DJI แล้วก็ไป sync กับมือถือใช้เป็นแบบนี้ได้นะครับ เอาไว้ดูเป็นหน้าจอและรีโมทอีกแบบหนึ่งครับผมพวกชุด combo นะครับหรือจะเป็นชุดพิเศษนะครับที่รีโมทมีจอในตัวนะครับผมก็แยกกันอยู่นะครับ ก็จะแพงกว่านะครับ รุ่นที่มีจอในตัวจะแพงกว่า แต่ถ้าเกิดรุ่นที่เอามือถือมาจับนะครับผมก็จะถูกกว่านั่นเองครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะสั่งซื้อไปนะครับ ก็ลองดูกันได้ แต่ถ้าเกิดผมใช้คือเน้นประหยัดเพื่อนๆผมได้มาราคา 9,000 บาทครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับมินิ 3 นั่นเองตัว GS นะครับแบบ 1 ก้อนนะครับ ข้อดีของตัวมินิ 3 นะครับตัวนี้สามารถที่จะต้านลมได้ดีนะครับ ตัวลำนะครับใหญ่กำลังพอดีน้ำหนักครับผม 249 กรัมนะครับตามในส่วนของตัวน้ำหนักที่หน้ากล่องเลยนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับบินได้นาน 31 นาทีสบายๆอยู่แล้วนะครับเราบินสัก 20 นาทีค่อยเอาลงก็ได้นะครับผมดูระยะทางด้วยระยะแบตเตอรี่นะครับบินกลับถึงก็โอเคนั่นเองครับมีระบบนะครับผมกดในส่วนของตัวปุ่ม Return to Home นั่นเองครับตัวนี้สามารถที่จะตั้ง limit ความสูงนะครับสูงสุดอยู่ที่ 80 เมตรได้ตามกฎหมายเลยนะครับบินก็แนะนำสัก 2 กิโลนะครับไม่เกิน 2 กิโลนะครับ 1-2 กิโลกำลังดีนะครับระยะไกลนะในส่วนของตัวการใช้งานนะครับตัวนี้สามารถที่จะอัดในส่วนของวิดีโอ 4K ได้นะครับและสามารถที่จะปรับมุมกล้องนะครับแนวตั้งแนวนอนได้นะครับกรณีที่โดรนราคาประหยัดสามารถที่จะอัดวิดีโอแบบแนวนอนอย่างเดียวแต่ตัวนี้ครับ Mini 3 Mini 4 Pro Mini 5 Pro นะครับผมออกมาใหม่ๆเนี่ยจะสามารถที่จะปรับแนวตั้งได้นะครับตัวกล้องจะปรับได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพื่อนๆเราเปิดระบบมาเรียบร้อยนะครับตัว Mini 3 Mini 4 Pro Mini 5 Pro จะมีไฟกระพริบนะครับแจ้งสถานะว่าบินไปจุดไหนนะครับเราจะดูได้ง่ายนั่นเองครับกรณีที่เรานะครับผมจะถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับเพื่อลงโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะลงคลิป TikTok คลิป Reel คลิป Short คลิป 1 นาทีอะไรประมาณนั้นนะครับผมเป็นแบบแนวตั้งนะครับเราสามารถที่จะจิ้มในส่วนของตัวหน้าจอได้เลยนะครับปรับเป็นแนวตั้งแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวผมจะปรับอีกหนึ่งรอบนะครับปรับฟึบนะแนวนอนนะครับถ่ายแนวนอนถ่ายแนวตั้งนะครับเพื่อนๆจะได้รายละเอียดที่สูงนั่นเองครับรายละเอียดที่สูงนะครับแล้วก็ไม่ต้องไป crop นั่นเองครับผมก็สามารถที่จะบินถ่ายแบบแนวตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะเพื่อนๆในส่วนของตัวโดรนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูใกล้ๆเพื่อนๆตัวนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆตัวนี้นะตรงหน้าจอนะครับกรณีที่เรานะครับจะ ถ่ายแนวตั้งแนวนอนนะครับคลิกตรงด้านบนนี้นะครับตรงหน้าจอมือถือที่ซิงก์กับมือถือนะตัวนี้เลยนะครับเนี่ย คลิกปุ๊บมันจะปรับแนวนอนนะครับแนวนอนถ่ายแบบนี้นะครับถ้าเกิดแนวตั้งก็ถ่ายแบบนี้นะครับทำให้ในส่วนของวิดีโอของเรานะครับชัดแจ๋วเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของการปรับนะครับผมสามารถที่จะบินต้านลมได้ดีนะครับตัวนี้ผมฟันธงได้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับตัวโดรนแบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเลือกสั่งซื้อได้นะครับร้านค้าออกใบเสร็จได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆที่จะสั่งซื้อโดรนมือหนึ่งออกใบเสร็จได้นะครับแล้วไปลงทะเบียนด้วยตัวเองหรือว่าทักร้านค้าก็ได้นะครับทักร้านค้านะครับเพื่อที่จะให้ร้านค้าทำการลงทะเบียนให้นั่นเองครับจะมีไลน์แอดอยู่นะครับด้านบนตัวนี้นะครับเพื่อนๆเข้าไปนะครับกดสั่งขอใบเสร็จด้วยนะแล้วก็ ไป add ไลน์นะครับหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับ แล้วให้เขาบริการเราในการลงทะเบียนขอใบอนุญาตต่างๆนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดนะครับให้เรานะครับ พอเราได้ในส่วนของตัวใบอนุญาตเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปบินได้นะครับ ตามกฎหมายจุดที่เขาให้บินสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ผมเราไปถามหน้างานได้เลยนะ จุดรีสอร์ทจุดที่พักนะครับ ว่าจุดนี้บินโดรนได้ไหมถ้าเกิดบินได้นะครับ ที่พักให้บินเราก็บิน หรือว่าจะไปสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ผมถามเจ้าหน้าที่เลยจุดที่เราไปนะครับ ถามเจ้าหน้าที่ว่าบินโดรนได้ไหม ถ้าเกิดได้ก็บินได้เลยนั่นเองครับ ตัวนี้นะ แต่จุดไหนที่มีป้ายห้ามบิน หรือว่าถามเจ้าหน้าที่แล้วครับ เขาว่าบินไม่ได้ก็ห้ามบินนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เราบินผิดกฎหมายนะครับ จุดต่างจุดต่างวาระนั่นเองครับ เขาคิดเป็นกรรมนะครับ จุดที่ 1 บินผิดกฎหมายนะครับ ปรับนะครับ3-4 หมื่นบาทนะครับ ไปจุดที่ 2 ก็โดนอีกนะครับ เป็นกระทงกระทงเป็นกรรมกรรมกรรมไปนะครับ แต่ละจุดคือแต่ละกรรมแต่ละวาระจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เทคนิคดีๆ อย่าลืมนะ บินสูงสุดไม่เกิน 80 เมตรครับ ถ้าเกิดระยะห่างจากตัวเรานะครับ แนะนำ 1-2 กิโลนะครับ ในระยะสายตาที่เห็นตัวลำโดรนได้นั่นเองครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับไอ้ isong review นะครับ แนะนำโดรนเด็ดๆ ดีๆ แบบนี้ในคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ